คลื่นวิทยุ Flex 104.5 โดยคุณจิ๊บเทพอาจกวินอนันต์ ผู้ก่อตั้ง และบอสอ้อมพิยดาอัครเสนี MD จับมือพันธมิตรทางธุรกิจ เตรียมจัดงาน big งานแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย กับอีเวนต์ยักษ์ใหญ่ครั้งแรกของไทยที่จะปิดสยามจัดงาน สยามฮาโลวีน ปิดสยามปันสยอง เพื่อปักหมุด Landmark สยามสแควร์ใจกลางกรุงเทพ รับเทศกาลฮาโลวีน งานนี้คลื่นวิทยุ Flex 104.5 ได้จับมือร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินจุฬาและ DV8 ที่ใจป้ำลงทุนกว่า 30 ล้านบาทเนรมิตสยามสแควร์ให้กลายเป็นดินแดนสุดหลอน พร้อมกิจกรรมสุดมันและฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินกว่า 100 ชีวิต ที่จะทำให้หวีดกรี๊ดแบบสุดเสียง งานนี้จัดขึ้นตลอด 3 วันเต็ม 27-29 ตุลาคม ณ สยามสแควร์ค่ะ
เป็นงานที่เราจัดมาเพื่อแถลงข่าวนะครับ ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะมีงานที่ น่าจะ ทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะครับ เป็นธีมฮาโลวีนเนี่ยซึ่งก็แน่นอนว่า ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งจากสปอนเซอร์เองหรือว่าจากทางจุฬาจากทางสยามเองก็ตาม น่าจะเป็นงานที่น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนสามารถมาจอยได้นะครับว่าไงคุณน้อง
ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ก็ตั้งใจ อย่างที่ได้ยินบนเวทีแล้วก็เป็นความฝันของทุกๆคนคิดว่าในวัยเด็กก็อยากจะแบบว่า อยากจะแต่งตัวฮาโลวีน trick or treat กันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเมืองไทยได้มีอีเวนต์แบบใหญ่ๆ เหมือนต่างประเทศบ้างเนี่ย เราก็เลยลองคุยกับเป็นตัวแทนพูดแล้วกัน ลองคุยกับสยามสแควร์แล้วก็เขาก็อนุญาตให้เราได้ปิดทั้งสยามเลย แล้วก็decorate ทั้งสยามเลยนะคะ เป็นเหมือนงานฮาโลวีนใหญ่เลยทั้งสยามเลย แล้วก็มีทั้ง decorate มีทั้ง ผีจริงแล้วก็ ไม่ผีแต่งตัวมา เหมือนจริงผีแต่งตัวมาเหมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมงานด้วย แล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ตถึง2คอนเสิร์ต แล้วก็มีอีเวนต์ มีจัดประกวด มีเต้นแฟลชม็อบ มีต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็ ศิลปินกว่า100ชีวิต ต้องไปดูที่ key visual ที่เรา ปล่อย on air ไปแล้วว่ามีใครบ้าง ก็จะมีกิจกรรมทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็จะมี กาชาปองด้วย แล้วก็ร้านอาหารทุกร้านที่มาร่วมกิจกรรมกับเราก็จะมีsignature ซึ่งร้านอาหารดังๆ ทุกร้านก็จะมีsignature ที่เป็นเกี่ยวกับฮาโลวีนให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแต่งตัวเป็นผีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ศิลปินทุกเบอร์ที่จะมาขึ้นกับเราเนี่ยก็say yes แล้วกับการที่เขาจะแต่งตัวมาร้องเพลงในลุคของฮาโลวีนทุกท่านเลยค่ะอ๋อมีหยินวอ มีบอน มีพลอมีลาสวานพริกซี่พ็อกซี่แบมเพอร์เซส เยอะแยะมากมาย อย่าง last one ที่
เยอะมาก ใช่ครับเยอะมาก
รวมตัวกันยากมาก ซึ่งก็รวมตัวกันที่นี่ มีเจฟด้วยเจฟซาเตอร์ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ กว่า100 คนเลยต้องไปดูที่คีวิชวล
ก็มี
ต้องขอบคุณคุณก๊อฟด้วย
ครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 19 นะครับ ตุลาคมนี้นะครับ
คุณก๊อฟก็เป็น
ก็อยากให้
partnership กับเรานะคะ ค่ะ
ก็จริงๆ อยากฝากให้ น้องๆ แล้วก็ทุกคนในกรุงเทพอยากให้มาร่วมสนุกในกิจกรรมฮาโลวีนครั้งนี้กันที่สยามสแควร์นะครับ3 วัน
ค่ะ
ใช่